สวัสดีครับ วันจันทร์นะฮะ ที่30มีนาคม ผมขอไลฟ์สั้นๆนิดหนึ่งละกันนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมเสียงผมสบายดี นะฮะก็อยู่ในช่วงกักตัว ก็ สักพักหนึ่งก็คงจะออกไปทำอะไรได้ออกไปทำธุระข้างนอกได้นะแต่ช่วงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วง เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ คือที่ผมอยากไลฟ์นิดนึงคือวันนี้เนี่ยโอ้ยมันหงุดหงิด ใช่ไหมฮะคือ คงหลายๆคนคงเห็นแล้วแหละที่ผมเขียนใน 2-3 status ที่ผ่านมาคือมันหงุดจริงๆอ่ะ คือมันหงุดหงิดตรงที่ว่า เฮ้ยมันมาถึงนาทีนี้แล้วเนี่ยยังต้องมานั่งเถียงกันอีกหรอ ว่าควรจะอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะนี่คือแบบมันเป็นเรื่องอะไรที่มันไร้สาระมากเลยอ่ะคือ คนเรามันจะโง่ได้ถึงขนาดนี้หรอ คือและที่พูดนี่คือก็พูดด้วยความหวังดีด้วยและอย่างที่บอกคือหนึ่งมาจากประสบการณ์ของตัวเองที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะฮะแล้วเผอิญว่าผมดันได้ไปต่างประเทศไอ้ประเทศที่มันเกิดติดเยอะด้วยคือผมกลับมาจากฝรั่งเศสผมไปปารีสมาแล้วกลับจากลอนดอน แล้วเห็นว่าสถานการณ์ที่มันเลวร้ายมากเนี่ยเพราะคนมันออกจากบ้าน มันไม่ยอมอยู่บ้าน คือนี่มันเป็นความคิดง่ายๆเลย วิธีปกป้องโควิดที่ดีที่สุดเนี่ยคือคุณต้องอยู่บ้านอ่ะคือมันจะมีอะไรที่มันยากกว่านี้หรือเปล่าคราวนี้ประเด็นของผมก็คือว่าไอ้การตบออกมาตบมือไอ้ตบมือให้กำลังใจแพทย์เนี่ยซึ่งโอเคล่ะเราก็ก๊อปปี้ฝรั่งมาอีกอ่ะก็เอาล่ะผมก็คิดว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะก็คือให้กำลังใจแพทย์เพราะว่าเขาก็ทำงานเนี่ยภายใต้แรงกดดันมากโดยเฉพาะมีรัฐมนตรีสาธารณสุขที่มันไม่เอาไหนห่วยแตกใช่ไหมฮะแล้วก็โยนขี้ให้กับแพทย์ให้กับพยาบาลแถมจะไปหวดเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ว่าเขาเนี่ยต้องการแรงสนับสนุนไอการตบมืออะไรก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ทำพอประมาณทำพอหอมปากหอมคอคืออีประเทศไทยเนี่ยพอจะทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำล้นทำมากกว่าอื่น ทำเยอะทำจนแบบเกินพิกัด ฝรั่งเขาทำกันเนี่ยเขาทำกันในบ้านเขา แล้วเขาทำแบบไม่ได้เป็นม็อบจัดตั้งด้วย คือเขาอยากทำแบบทำภาษาอังกฤษคือ spontaneous ก็คือคนอยากทำก็ทำโอเค พอทำคนหนึ่งปุ๊บมันก็ทำขยายผลต่อไปนี่เรานี่มีการจัดตั้งคือที่ผมเห็นแล้วผม คือโหยเห็นแล้วมันละเหี่ยใจอ่ะคือนักการเมืองเนี่ยก็ออกมา ทำม็อบจัดตั้งให้มีการตบมือให้แพทย์ ไม่ต้องมาเถียงนะว่าอีนักการเมืองเนี่ยมันทำในบ้านของมัน ไม่ต้องมาเถียงด้วยซ้ำว่าอีนักการเมืองเนี่ยบอกว่าให้คนตบมือในบ้าน ถ้าเกิดจะทำเป็นตัวอย่างจริงมึงต้องตบมือในบ้านคนเดียว นี่เสือกเกณฑ์คนออกมา ต่อให้ยืน2เมตร3เมตรก็เถอะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรักษาระยะห่าง2เมตรตลอดเวลาของการทำกิจกรรม นี่คืออย่างที่บอกนี่คือพูดด้วยความหวังดีนะคือแต่ความมันหงุดหงิดเนี่ยมันมาจากเฮ้ยคนเรามันจะโง่ได้ขนาดนี้เหรอวะคนเราเนี่ยมันจะฉวยโอกาสทางด้านการเมืองได้ขนาดนี้เหรอในขณะที่สถานการณ์มันหัวเลี้ยวหัวต่ออ่ะ ใช่ป่ะยูออกมาพูดได้ยังไงเนี่ยฉันอยู่ในบ้านของฉันและฉันก็มีคนยืนข้างหลังแค่6 7 8 คน9 คน 10 คนและฉันก็มีระยะห่าง2 เมตรนะและฉันบอกว่าเธอเนี่ยอย่าออกมาตบข้างนอกเธอตบในบ้านนะแต่มึงกำลังทำตัวอย่างในการทำกิจกรรมในที่แจ้งและอย่างที่บอกคือไม่ต้องพูดได้ว่าอยู่ในบ้านของตัวเอง คืออย่างเยอรมันเนี่ยเขาบอกเลยว่าห้ามมีการชุมนุมเกินกว่า2คน เอาล่ะของประเทศอื่นอาจจะไม่ strict ขนาดนั้นนะฮะอาจจะ5คนแล้วก็แล้วแต่การชุมนุมแบบนั้นมันมากกว่า5คนแน่ๆต่อให้มีการปกป้องอะไรก็ตามเฮ้ยคือเฮ้ยมันยากหรอนี่คือมันต้องถามคำถามนี้ซ้ำๆมันยากหรอกับการที่มึงอยู่บ้านอ่ะอีห่า โอ้ย แล้วพอเขียนงี้ปุ๊บนะไม่มีใครหรอกที่จะฟังข้อเท็จจริง กลายเป็นว่าไอ้ความที่ตัวเองเนี่ยเป็นทาสพรรคการเมืองเป็นทาสนักการเมืองนะฮะ คือขี้เนี่ยตดเนี่ยต่อให้เหม็นยังไงเนี่ยกูต้องบอกว่าหอมใครห้ามมาแตะนะคือห้ามมาด่าเจ๊หน่อยของกูนะห้ามมาด่าพรรคเพื่อไทยของกูนะการว่าผมเข้าไปเขียนบอกว่าเฮ้ยนี่คือยิ่งลักษณ์เขียนเองด้วยซ้ำว่าขอให้อย่ามีการชุมนุมผมเข้าไปเขียนสั้นๆว่าเนี่ยแต่เจ๊หน่อยเนี่ยเมื่อวานเนี่ยออกมายืนชุมนุมเป็นตัวอย่างถึงแม้ว่าเจ๊หน่อยจะบอกให้ทุกคนตบมือในบ้านก็เถอะเฮ้ยมันผิดนะมันไม่ควรทำอ่ะนี่การว่าผมไปเขียนงั้นปุ๊บนะถูกด่าโอ้แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะพอคนที่มันบ้ามากเนี่ยมันไม่ด่าหรอกในแง่เหตุผลมันไม่ด่าหรอกว่าเรื่องมันไม่ได้ด่าในเรื่องประเด็นที่เถียงกันอยู่คือประเด็นการรวมตัวกันในที่สาธารณะมันก็เลยไปเลยเรื่องส่วนตัวเรื่องเพศสภาพบ้างเรื่องมึงอ่ะตัวมึงเองทำให้สังคมบ้างฮะอีตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยมึงเป็นอาจารย์ภาษาหาอะไร ทำไมมึงต้องออกมาจิกกัดคนอื่นเขาตลอดเวลาพ่อมึงตายนี่คือความหวังดีอีห่า โอ้โหแบบ คือบางทีมันก็หมดหวังเหมือนกันนะคือพูดเรื่องพวกนี้เนี่ย คือต่อให้มึงมีหน้ากากเหี้ยหาอะไรก็ตามแต่ถ้ามึงยังออกมาตอแหลมารวมตัวกันนี่มันไม่ใช่แค่ตัวมือมาตบมือนะเห็นในตามหมู่บ้านในต่างจังหวัดก็มีการโอเคห่างกัน2เมตรแต่ยืนตบมือแต่มันไม่ใช่วิธีที่ควรจะทำเพราะเมืองนอกเขาก็ไม่ทำ แล้วเห็นคนเข้าไปเขียนชมโอ้โหจะเป็นลมโอ้โหตายละตื้นตันใจจังเลยโหถ้าฉันเป็นแพทย์เป็นหมอฉันต้องดีใจมากคือไม่มีแม้แต่คนเดียวนะที่เขียนวิพากษ์วิจารณ์ว่าการเจอกันในที่สาธารณะแบบนี้ชุมชนแบบนี้เป็นเรื่องที่ผิดไม่มีใครกล้าเขียนเพราะกลัวอาจจะเขียนแล้วอาจจะถูกกระทืบเหมือนอีฉันไงคะที่เขียน กลายว่าทุกคนไปชมเป็นเรื่องดีหมดนี่มันเป็นมันบ้าปะหรือเปล่าเนี่ยคือมันเป็นสังคมที่มันสังคมตอแหลสังคมดัดจริตสังคมที่มันจะติดโควิดตายกันหมดน่ะ นี่ไม่นับนะนี่ไม่นับไอ้พวกที่มันโง่โง่จัดๆที่มันไปอยู่ตามริมแม่น้ำตามริมทะเล ตั้งวงกินเหล้ากันอันนั้นคือความโง่แบบเพียวโง่อันนั้นคือคานมาจากช่องคลอดแม่ก็โง่มาแล้วอันนั้นไม่ต้องพูดถึงแต่ยูเป็นนักการเมืองอ่ะยูฉวยโอกาสด้านการเมืองยูทำให้มันเนียนกว่านี้หน่อยได้ไหมยูแค่พูดในบ้านของยูอ่ะยูต้องออกมาโชว์ในที่สาธารณะได้ยังไงสำหรับผมนี่มันคือเป็นความที่มันไม่รับผิดชอบมากเลย แล้วผมด่าหมดแหละคือไม่จำเป็นเลยว่าเราสนับสนุนเพื่อไทยแล้วเพื่อไทยเนี่ยทำทุกอย่างจะถูกต้องหมดอีคนที่มันด่าผมเนี่ยมันควรจะต้องมาขอบคุณผมด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยเป็นคนที่คอยวิพากษ์วิจารณ์คอยติงให้พรรคเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องกลับมาด่าเราสาดเสียเทเสีย มันคงคิดว่าผมเนี่ยอุ๊ยตายละพอถูกด่าอย่างนี้ตายแล้วคงกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดโทษนะคะหนังฉันก็หนาพอเหมือนกันนะคะอีห่า โอ๊ยนี่แหละที่เรื่องที่จะพูดคือ อย่างที่บอกมันพูดทั้งหมดมาจากความหวังดีทั้งสิ้นเลยโลกนี้เนี่ยมันต้องห่างจากคนที่เป็น ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นบ้างเอาล่ะถ้าคุณยังหนุ่มยังสาวเนี่ย คุณยังพอมีโอกาสรอดสูงแต่ถ้าคุณเป็นคนแก่เมื่อไหร่อย่างอีเจ๊หน่อยเนี่ยอายุจะเกิดจะมา90แล้วมั้ง ออกมายืนแหกปากกันอีเจ๊หน่อยอาจจะมีสิทธิ์ติดถ้าติดต้องตายห่าก่อนพอดีอ่ะนี่คือด้วยความหวังดีแท้ๆกับถูกด่า ถูกด่าว่าเป็นอีตุ๊ดอินกับเป็นอีกระเทยคือแบบคือสมองมันคือหมดหวังว่ะ บอกตรง ต้องรอให้มันติดเยอะๆมั้ง ให้มันติดเยอะๆให้พลเมืองที่มันโง่น่ะตายห่ากันไปให้จากประชากร70คน70ล้านคนให้เหลือแม่งเหลือสักประมาณ15ล้านคน อาจจะสถานการณ์จะดีขึ้นโหมันคือ มันไม่มีวิธีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วในการแก้ไขในการที่จะป้องกันการ spread เนี่ยเราเห็นตัวอย่างแล้วการไปรวมตัวกันที่สนามมวยนี่มันก็เป็นตัวซุปมันเป็นการ spreader มันเป็น super spreader เราจะมั่นใจได้อย่างไรในการที่ทำออกมากิจกรรมข้างนอกต่อให้ยืนกัน2เมตรก็ตามถ้ามากกว่า2หรือ3คนมันมีโอกาสติดทั้งนั้นคิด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 นิดนึง อย่าใช้หัวแม่เท้าคิด เครื่องนี้ overheat แล้ว my god เดี๋ยว เอาละครับ ก็ บ่นพอสมควรละคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะ get message ละ ทางเดียว ที่เราเนี่ยต้องรักษาสุขภาพตัวเองคือเราต้องไม่ออกไปมีปฏิสัมพันธ์กับใคร ออกจากบ้านเนี่ยเฉพาะออกแต่เรื่องจำเป็นจริงๆเท่านั้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณมีงานทำคุณออกไปทำงานถึงแม้การออกไปทำงานเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมาก ผมว่าผมพูดก็โอเคเข้าใจได้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องลำบากที่จะนำไปสู่การพูดเรื่องเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงการใช้ การคมนาคมสาธารณะใช่ไหมฮะอย่างตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นบอกเลยว่าอย่างกรณีของผมเนี่ยที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ14วันแรกไม่ควรจะออกจากบ้านเลยยกเว้นจำเป็นจริงๆแล้วไม่ควรใช้ public transport ก็คือการขนส่งมวลชนจริงๆวันนั้นเนี่ยที่ผมไปตรวจไปหาหมอเนี่ยผมนั่งรถไฟไปนั่นถือว่าผมเนี่ยก็เบรกผมก็ แหกกฎข้อนั้นด้วยข้อของการนั่งรถไฟคือญี่ปุ่นมันไปไกลมากมันสั่งเลยว่าห้ามแต่ผมเข้าใจว่าในเมืองไทยมันอาจจะลำบากใช่ไหมฮะว่าสำหรับคนที่ไปทำงานเนี่ยการหลีกเลี่ยงไม่ขึ้นรถไฟไม่ขึ้นรถเมล์มึงจะให้เขาเดินไปหรอบางคนไม่มีรถส่วนตัวนั่งแท็กซี่ทุกวันก็ไม่ไหวอันนี้เข้าใจได้แต่ว่าคุณจะต้องป้องกันตัวเองอย่างมากจะต้องหลีกเลี่ยงการอยู่กับคนจำนวนมาก สำหรับคนที่ไม่จำเป็นต้องออกไปทำงานเนี่ยนะฮะโอเคออกไปซื้อกับข้าวต้องกินทุกวันมันใช่ออกไปหาหมอเกิดคุณป่วยขึ้นมาแต่อย่างอื่นแล้วเนี่ยยุติงดซะ นะฮะอยู่บ้านและรวมถึงคือ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเด็กเนี่ยอย่าไปเข้าใกล้ผู้ใหญ่เลยเช่นเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่เนี่ยยิ่งต้องอยู่บ้านตลอดไม่ต้องไปไหนเลย พูดขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังไม่เข้าใจอีกเนี่ย ก็สมควรตายห่าเอาจริงๆ แค่นี้นะคะ ส่งเมสเสจมาละเดี๋ยว จะไปทำอะไรที่มันมีสาระกว่านี้ละ ไปสงบสติอารมณ์นิดนึงก่อนละกัน โอเคนะครับสวัสดีครับ